สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับฝูงสัตว์ของเราครับ เรามาอยู่ทุ่งนากันอีกแล้วนี่อยู่กับเจ้าไดโนเสาร์ตีกลองนะครับ วันนี้มันจะมาตี นี่มาตีกลองโชว์อีกแล้วเน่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 ตีรอเลย อ้าวตีร้องเรียกหมาครับหมาปิกาจูเรามาวิ่งเล่นกันแน่ ปิกาจู นี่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 ดูกันเลยดูกันเลย มีหมาม่วงมีตัวนึงครับหมาม่วง นี่ โอ้ ให้มันวิ่งเล่นกันเลย อ้าวมีอะไรอีกครับ นี่คือซุปเปอร์ฮีโร่นะครับ เปิดนี่นี่โอ้นี่ โอ้ นี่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  โอ้ซุปเปอร์ฮีโร่ตัวนี้ โอ้โอ้ยกแรงมากครับเอาเน่เน่เน่ อ้าวเจอนี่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  เจอกับอันนี้ Iron Man นะครับ Iron Man เปิดหน้าหน่อยดิ Iron Man เต้นโชว์นะครับ อ้าว โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ อ้าว Iron Man เราเจอกับปลาฉลามไปแล้วฉลามฉลาม เออ เอา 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 เอาหมาไปไหนนะเอา อ้าวเจอตัวสุดท้ายของเราลิงครับลิงเอาเต้นเป็นเพื่อนกันหน่อยเด้อ เอาเต้นกัน เอาเอาโอ้โหเต้นเบียดกันใหญ่เลยครับอ้าว เอาหงายไปแล้วอ้าว ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย